สวัสดีทุกคนนะครับนะครับพี่เบสมาอธิบายในไลฟ์นี้ก็คือสินค้าต่างๆที่น่าสนใจสำหรับคนรักสุขภาพนะครับโดยเฉพาะเพจของเรานะครับจำหน่ายเฉพาะนะครับสินค้าที่เป็นธัญพืชและผักผงเพียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับธัญพืชและผักผงเพียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นถ้าใครเข้ามาดูแล้วนะครับทักทายกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับวันนี้จะเป็นการไลฟ์แบบ รวมรวมสินค้านะครับรวมสินค้าทุกอย่างเลยให้ให้กับ ทุกคนได้เห็นนะครับผมขอเช็คเสียงเช็คไมค์เช็คไฟนิดนึงนะครับเป็นยังไงบ้าง อ่ามาแล้ว โอ้แต่ว่าของจริงสวยนะ ใช่ไหมจริงสวยนะครับ อ่า โอเคเสียงเป็นไงบ้างชัดนิดนึง โอเคนะครับเสียงก็โอเคแล้ว อ่าเรียบร้อยก็เราก็ไปลุยกันเลยนะครับ อ่าอย่างแรกเลยก็คือในไลฟ์นี้นะครับอ่า ใครเคยทานผักผงแล้วบ้างนะครับหรือใครเคยทานธัญพืชผงแล้วบ้างนะครับลองคอมเมนต์กันดูนะครับแล้วก็ ถ้ายังไม่เคยวันนี้จะอธิบายให้ฟังว่าธัญพืชผงหรือผักผงเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรมันดีอย่างไรแล้วปัจจุบันเทคโนโลยีมันมาได้ไกลแค่ไหนแล้วนะครับอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับน้องโมเอารูปตัวเป็นตัวผักก่อนนะครับเอาแหล่งที่มาก่อนก็ได้ครับ อ่าครับเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ คืออ่าจากปีประมาณสัก สองพันแปด ขึ้นมาเนี่ยนะครับการตื่นตัวเรื่องสุขภาพของโลกเนี่ยมันก็ มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะพยายามมองหาวิธีการนะครับและวิธีการที่ ทุกคนอยากได้ก็คือหนึ่งหนึ่งเลยก็คือได้ผลนะครับต้องอยู่บนบนพื้นฐานของความ ว่า ได้ผลนะครับสองก็คือว่าทำอย่างไรให้มันสะดวกและรวดเร็วนะครับนั่นก็คือ แนวคิดของทั่วโลกนะครับที่ออกแบบผลิตภัณฑ์อาหารสุขภาพมาในหลายมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผงผักแบบของเรา หรือเป็นเกี่ยวกับน้ำมันสกัดนะครับต่างๆเลยแล้วก็พอเริ่มทำสองอย่างนี้ได้ ก็เริ่มเข้าสู่ยุคผมเรียกมันว่ายุคเรเนซองส์ของวงการสุขภาพของทั่วโลกเพราะว่า มันการคือเราต้องเข้าใจว่ามนุษย์เนี่ยนะครับมันมัน จะอายุยืนได้หรือสุขภาพดีได้เนี่ย มันมันอยู่ที่สามอเนาะที่ผมเคยบอกเนอะอาหารอารมณ์แล้วก็อากาศอาหารอารมณ์แล้วก็อากาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของอากาศก็ต้องบอกว่ามันเป็น <laughs> ถ้าเป็นเมืองไทยถ้าบอกมันเป็นเวรเป็นกรรมเหมือนกันนะนึกออกไหมเพราะว่ามันหนีไม่ได้นะมันก่อนผมคุยกับดอกเตอร์ท็อปเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันก็บอกว่ามันโอ้โหอยู่กรุงเทพนี่พี่เบสมัน หายใจเข้าไปนี่นะ พี เอ็ม เนี่ยมันไปถึงก้นของปอดเลยนะครับแล้วก็มันหนีไม่พ้นก็ต้องรู้จักเอาออก ก็ทำอะไรไม่ได้แต่อาหารกับอารมณ์ทำได้นะครับ ซึ่งในส่วนของของเราเนี่ยนะครับที่บอกว่าพอคนรู้ว่าเราทานอาหารสุขภาพแล้วมันทำให้อายุยืนได้จริง ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการที่แบบแล้วทำยังไงให้มันทานได้บ่อยทานได้เร็วนะครับในส่วนของผม ก็เล็งเห็นในส่วนของตัวผงผักนะครับผงผักอาหารคลีนโปรตีนพืชพวกเนี้ย ทำยังไงให้ผงผักพวกเนี้ยมันมันยังเหมือนผักสดนะครับตัวนี้ก็ใช้งานวิจัยอยู่เกือบสามปีคือพยายามทำให้มันเป็นผงผักนั่นแหละแต่ทำให้มันสดไม่แห้งไม่ dry นะครับไม่แห้งไม่ dry เวลาชงน้ำแล้วมันยังเป็น fresh vegetable อยู่นะครับในปี สองพันสิบแปด ก็ทำสำเร็จเครื่องจักรที่เราใช้เนี่ยนะครับของเยอรมนีกับไต้หวัน นะครับสองตัวซึ่งต้องถือว่าเป็นเทคโนโลยีด้านผงผัก ชั้นยอดของโลกนะครับที่อยู่ในเมืองไทยนะแปลกไหมจริงๆไม่แปลกหรอกครับคือผมจะบอกความลับของผมให้ ประเทศอื่นเนี่ยเวลาเขาวิจัยเรื่องผงผักธัญพืชเนี่ยเขาจะลำบากเรื่องวัตถุดิบแต่บ้านเราอะครับเราเป็นแผ่นดินทองเราโชคดีครับที่ผักต่างๆบ้านเราเนี่ย มีเยอะ แล้วก็ต้นทุนไม่ได้สูง พอต้นทุนไม่สูงอะครับเราก็เลยสามารถวิจัยพัฒนาได้จนมันประสบความสำเร็จเป็นเป็น fresh nano veggie นะครับมันก็คือผงผักสด เพียวนะครับซึ่งประโยชน์คืออะไรคุณก็สามารถนำไปทานแทนอย่างในรูปเลยครับคุณสามารถทานบรอกโคลีดอกหนึ่งเนี่ยมันด้วยด้วยด้วยการทานผักแค่ช้อนเดียว เนี่ยแค่ช้อนเดียว คือการเอาบรอกโคลีหนึ่งดอกนะครับมาผ่านกระบวนการนาโนแล้วก็จะเหลือแค่แค่ช้อนเดียวทีนี้คำถามก็คือมันยังเหมือนผักสดไหมผมยืนยันครับเพราะว่าการทำผงผักเนี่ย จุดด้อยของมันที่สุดเลยก็คือมันสูญเสียสารอาหารกับมันกลายเป็นผักที่แห้งตายไปหมดแล้ว แต่ของยูสมายครับน้องโมชงให้หน่อย เทเขย่าเทมัน มันยังคงเป็นผักสดครับถ้าเป็นลูกค้าเคยทานจะเห็นว่าการชงกับน้ำเย็นเนี่ย ลักษณะของผักที่ออกมามันไม่ได้เหมือนการชงชาแต่มันเป็นการคืนสภาพของผักเข้าไปในน้ำทำให้เกิดเป็นลักษณะของจูซหรือน้ำผักสดนะครับ อ่ะแต่ข้อดีของน้ำผักสดจากผงผักให้ดูนะครับนี่จะเขียวสวยสดอย่างนี้เลยนะครับ ข้อดีของน้ำผักสดจากผงผักคือ สิ่งเดียวที่มันหายไปจากการทำน้ำผัก สกัดเย็นคือ เนื้อผัก ซึ่งเนื้อผักคืออะไรครับไฟเบอร์ ไฟเบอร์เนี่ยมีประโยชน์มากปัจจุบันเราตื่นตัวเรื่องไบโอติกไบโอติกมีสองส่วนถูกไหมมันก็คือโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้มันคือพรีไบโอติกคือเนื้อผัก เนี่ย ระหว่างไลฟ์สดเนี่ยผมกิน อันนี้ celery นะ อันนี้ celery celery นะครับ อือหือ ผมกิน celery ไปแล้วหนึ่งหนึ่งห่อใหญ่ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของนวัตกรรม ซึ่งตอนเนี้ย ปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองศูนย์สองหนึ่งโอ้ก็เจ็ดแปดปีเหมือนกันนะ เจ็ดแปดปีเนี่ยเรามีลูกค้าประจำอยู่ประมาณเกือบห้าหมื่นครอบครัวนะครับ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีเยอะออกมาเยอะมากๆเลย ซึ่งวันนี้จะค่อยๆอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ประมาณ สามสี่ เดือนนี้ต้องต้องขอบคุณมากเพราะว่ามีลูกค้าใหม่เข้ามาเยอะมาก อาจจะเนื่องจากว่าเราเข้าสู่ยุคสุขภาพหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะแบบคนคนเริ่มบอกต่อกันว่าถ้าคุณจะหาผงผักหรือหาผักสดทานหรือหรือรักสุขภาพจริงๆ มาดูยูสมายได้เลยนะครับ ที่นี่มันคือดินแดนแห่งสุขภาพ อ่ะไปดูที่มาที่ไปของแหล่งผักก่อน ผมย้อนไปให้ดูครับ กว่าจะมาเป็นผักของเราได้นะครับ มันจะต้องไปเจอแหล่งปลูกถูกไหมครับ แหล่งปลูก ซึ่งแหล่งปลูกครับเนี่ยนะครับ จะอยู่รอบๆโรงงานเลย บางคนยังไม่รู้จักโรงงานเราอยู่ที่หล่มสัก เพชรบูรณ์นะครับ อยู่ระหว่างทางขึ้นเขาค้อกับอำเภอน้ำหนาว เป็นแอ่งกระทะ เป็นแอ่งอากาศครับ ตรงนี้น้ำดีมาก ดินดีมาก อากาศดีแบบดีเวอร์วังอลังการ ก็เป็นแหล่งปลูกผักส่งต่างประเทศมาเกือบสามสิบปีนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในครัวของประเทศไทย เพราะว่าผักที่คุณกิน ในประเทศไทย ถ้าคุณกินสิ่งนี้ ถั่วฝักยาว แตงกวา กะหล่ำปี กะหล่ำดอก บรอกโคลี ผักโขม ผักบุ้ง เอ่อ มะเขือเทศ ขิงนะครับ celery บรอกโคลี kale นะครับ เอ่อ asparagus หรือหน่อไม้ฝรั่ง ร้อยละแปดสิบของประเทศไทยนะครับ จะปลูกที่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ พื้นที่ประมาณ สองหมื่น กว่าไร่นะครับ หลังๆเนี่ยนะครับ เกษตรกรเนี่ยนะครับ ด้วยการนำพาของ ผู้ใหญ่ใจดีในประเทศไทย แล้วก็เอกชน รวมถึงไร่สายชนของเราด้วยนะครับ ก็ส่งเสริมพัฒนาการปลูกพืชอินทรีย์ แล้วก็แปรรูป ผมก็รับหน้าเสือของงานเกี่ยวกับการทำผงผักนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราเริ่มต้นจากการไปส่งเสริมเกษตรกรเขาปลูกผักส่งให้เรา ในรูปนี้ก็คือ ผักอินทรีย์ นี่ผักโขมนะที่เห็นในผักโขมนะครับ ต้นเบ้อเริ่มเลย ผักโขมนะครับ ผักอินทรีย์ปลูก คือผักอินทรีย์จริงๆปลูกไม่ได้ยาก ถ้าใครเคยปลูกจะรู้ว่าปลูกไม่ยาก แต่ถ้าจะให้ได้เกรดหรือให้ได้ราคาเนี่ยยาก เพราะว่ามันจะมีขนาดที่เล็กกับใหญ่เนี่ยไม่เท่ากัน ซึ่งถ้าเราทำผงผักไม่มีความจำเป็น เราสนใจแค่มันไม่มีสารเคมี ถูกไหมฮะ เราก็ขยายผลนะน้องโมขยับด้วยหน่อยอ่า หลายหมู่บ้านหลายชุมชนรอบๆโรงงานอันนี้อันนี้อยากให้ดูรูปนี้มากเลยอันนี้ต้นต้นหน่อไม้ฝรั่งใครไม่เคยเห็นต้นหน่อไม้ฝรั่งนี่หน่อไม้ฝรั่งนะครับขยายใหญ่ๆเลยก็ได้ครับมันจะเหมือนต้นลิลลี่นะครับแล้วหน่อเนี่ยมันจะแทงขึ้นมาทุกวัน หน่อไม้ฝรั่งเป็นพืชอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป็นพืชเก็บต้นอ่อนพืชเก็บต้นอ่อนคืออะไรก็มันก็จะแทงหน่อขึ้นมาเห็นไหมเห็นเห็นหน่อไหมแล้วเกษตรกรเขาก็จะไปเก็บนะครับเก็บมาแล้วก็มาจำหน่าย แพงนะไม่ใช่ถูกๆนะครับถ้าอยู่ญี่ปุ่นนี่ประมาณสามต้นประมาณเป็นพันนะเป็นพันแต่เมืองไทยเนี่ยเราเราจะได้กินตกเกรด ต้องยอมรับก่อนนะเมืองไทยไม่ค่อยสู้ราคาที่ที่ขายในห้างต้นเล็กๆเนี่ยมันคือตกเกรดนะครับ ซึ่งตกเกรดเนี่ยจะไปสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือจำหน่ายในห้างนะครับอีกส่วนหนึ่งเข้าโรงงานเราโรงงานผมอยู่ห่างแปลงเกษตรอินทรีย์พวกเนี้ย ไม่ไม่ไกลเลยนิดเดียว นิดเดียวเลยนะครับ ต้องบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแชร์นิดนึงนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนทักมาบอกทำไมไม่แชร์มานะครับแชร์ก่อน แชร์ต่อแล้วปุ่มแชร์ยังไงแชร์ละแชร์แชร์อ่าโอเคครับ โอเค เรียบร้อย ขอเปิดก่อน นะครับ ก็ นี่คือต้นอ่อนอ่า อยู่ห่างแปลงเนี้ยไม่ไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีมีประมาณเกษตรกรปลูกหน่อไม้ฝรั่งอินทรีย์ประมาณสักหนึ่งร้อยครอบครัว หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยถือว่าเป็น superfood ของโลกนะครับเพราะว่าสารอาหารเกือบร้อยชนิดนะเป็นก็ต้นอ่อนนะเนาะต้นอ่อนพืชก็จะมีสารอาหารเยอะแล้วก็เป็นเป็น เป็นพื้นฐานของสองสิ่งที่คุณต้องรู้จักแน่นอนคือโฟเลตและกลูตาไทโอนนะครับสองตัวนี้มีเยอะในหน่อไม้ฝรั่งคุณสามารถทานสดๆได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดทานไม่ได้ก็ ตัวนี้เป็นต้นแบบสินค้าที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินะครับได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติก็เอาหน่อไม้ฝรั่งมาทำผงชงดื่มนะครับซึ่งต้นแบบจริงๆอยู่ญี่ปุ่น กินแล้วสมองดีมากนะครับแล้วก็เกี่ยวกับ ฮอร์ สุขภาพการย้อนวัยเนี่ยดีมากนะดีดีที่สุดในบรรดาผักเลยแต่คนไทยไม่ค่อยรู้จัก อ่ะต่อไปครับให้ดูแปลงอื่นๆอ่ะอันนี้ใบบัวบก ถ้าใครนึกถึงใบบัวบกนะครับใบบัวบกเป็นพืชอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันจะเห็นแปลงเนี่ยแปลงเนี่ยนะครับทำไม่ยากเลยก็คือการหว่านเม็ดลงไปแต่ว่ามันต้องมีน้ำนะครับแล้วมันก็จะแตกลามไปเลยครับ ใบบัวบกเนี่ยนะ ในเมืองไทยเนี่ยที่ทำได้ถือว่าดีจริงๆเลยแหละมีของเราก็คือเราสามารถทำจนขนาดว่าลงน้ำเย็นแล้วกลายเป็นเหมือน ใบบัวบกเยาวราชเลยนะครับสดใหม่มากแต่ว่ามีน้ำตาลสบายตอนนี้จำหน่ายเยอะในเลมอนฟาร์มนะครับอ่ะไล่ไป อันนี้อันนี้เป็นเป็นกระเจี๊ยบเขียวนะครับเนี่ยพวกนี้พวกนี้อินทรีย์หมดเลยเป็นแหล่งปลูกอยู่บริเวณโรงงานที่เราไปส่งเสริมชุมชนข้อดีคือชาวบ้านหรือเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะรวยขึ้นจากการปลูกที่ปลูกผักที่มันปลอดภัยขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไร่สายชนเนี่ยก็เอาผักดีๆพวกนี้นะครับมาโอ้โหนี่อันนี้อันนี้อยากให้ดู อันนี้จิงจูฉ่ายนะครับอันนี้จิงจูฉ่ายตอนนี้ไม่มีของ จิงจูฉ่ายไม่มีของนะครับอันนี้เป็นแปลงของคุณแม่นะครับเนี่ยเกษตรกรที่เขาสูงวัยก็เห็นไหมยิ้มแก้มปีเลย ก็เราไปส่งเสริมให้เขาได้เงินเยอะแยะเลยแล้วก็ปลูกผักพวกนี้มันปลูกสบายใจเพราะว่าปลูกอินทรีย์ปลูกไม่ต้องไม่ต้องกลัวเคมี เสร็จปุ๊บเราก็รับเข้าสู่โรงงานเราทำผงหน้าที่เราคือสร้างความสะดวกนะครับกับกระจาย คุณค่าสู่สังคมประเทศไทย ก็ ทางลูกค้าที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดเนี่ยก็โอ้อยากได้ผักอินทรีย์ แต่พอเอาไปเก็บตู้เย็นสามวันเน่า ผมก็เลยทำผงผักอินทรีย์นาโนให้นะครับแล้วก็ เป็นโซ่ข้อกลางเชื่อมระหว่างคนที่อยากได้ของดีกับคนที่อยากปลูกผักเพื่อเป็นอาชีพนะครับอ่ะไปดูถึงไหนละมีอีกไหม อันนี้เป็น water case นะครับเหมือนกันเลยเป็นเกษตรอินทรีย์เหมือนกันเลยนะครับเถิดไป อ่ะนี่หน่อไม้ฝรั่ง อ่ะทีนี้มาดูสินค้าเรา สินค้าเรามีอะไรบ้างนะครับสินค้าเราเนี่ยนะครับมี หลายตัวเลยที่อยากแนะนำนะครับโดยที่เป็นตัวพระเอกเลยที่โฆษณาอยู่เป็นหลัก คือ วี ไอ พี นะครับอันนี้ไร่กำนันจุนนะครับก็เป็นหนึ่งในแหล่งปลูกผักอินทรีย์ส่งโรงงาน วี ไอ พี โปรตีนนะครับนี่ วี ไอ พี โปรตีน อ่ะตรงนี้ เป็นนวัตกรรมที่ถือว่าเป็นโปรตีนโปรตีนที่ล้ำยุคและย้อนยุคไปพร้อมๆกัน ย้อนยุคคืออะไรเรากลับไปสู่ความเป็นธรรมชาติถั่วถั่วถั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ บดผงนะครับแต่ว่าล้ำยุคคืออะไรเราเอามันมา เบลนใส่กัน แล้วเป็นผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่น้ำเย็นทานเหมือนนมผักจะได้ทั้งโปรตีน ธัญพืชวิตามินไฟเบอร์ทุกอย่างได้ครบหมดนะครับแล้วก็จบที่ ที่กระปุกเดียวตัวนี้ไม่ไม่ปรุงไม่แต่งไม่เติมเหมาะมากสำหรับคนที่กระโดดเข้ามาใน เรื่องของสุขภาพ คนเป็นโรคภัยไข้เจ็บกินสบายใจเลยเพราะว่ามันไม่มีมันเหมือนคุณกินอาหารชีวจิตอ่ะ มัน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  healthy มากนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้มันเราสร้างความสะดวกคือคุณสามารถ ชงใส่น้ำเย็นแล้วก็ดื่มได้เลยนะครับนมผัก มีมีมีอยู่ใน แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ชงมันมีรูปน้ำไหมมีรูปน้ำไหม อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปน้ำของนมผักนะครับมันก็จะเป็นน้ำครีมครีมรสชาติเหมือนมัทฉะนะครับ ผสมกับอัลมอนด์ถ้าใครเคยกินมัทฉะอัลมอนด์ก็จะรสชาติเดียวกัน นะครับ อ่านะครับแล้วตัวต่อไปที่อยากแนะนำก็คือตัวเวกมอร์ผงผักรวมห้าสี ยี่สิบชนิดนะครับอันนี้ก็จะรวมผักเอ่อเอาไว้และเป็นผักที่คุณเข้าใจง่ายๆเลยก็คือพวกแครอทฟักทองบรอกโคลีนะครับเป็นเป็นความคุ้มค่าเลยในกระปุกเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ ผมมีสูตรพิเศษจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์ก็คือมันเป็นสูตรผสมวูฟเฟีย หรือผำนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดตัวยี่สิบบวกหนึ่งนะครับซึ่งราคา เก้า ร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ่อได้ทั้งเอนไซม์ได้ทั้งเรื่องกระดูกผิวผมเล็บสมองเบาหวานความดันเนี่ยมัน มันได้ครบเลยนะครับมันคือ มันคือแนวคิดที่ว่าแบบถ้าถ้าเราจะทำผักชงดื่มสักตัวหนึ่งก็เอาให้มันครบซะทีเดียวนะครับแล้วพอเราได้บูฟเฟียมาซึ่งตอนนี้ตื่นตัวมากเรื่องผำผับเนี่ยมันจะเกี่ยวกับพวกสมองเนาะนะครับแล้วก็ anti-aging กินแล้วไม่แก่ ตัวนี้ดีมากวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนใส่น้ำเย็นใส่นมกินได้นะครับแล้วคุณ คุณจะได้แบบภาพฝันที่คุณเคย อ้าวเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่ะนะครับก็ เอ่อ เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์คนที่แบบไม่ค่อยได้ทานผักหรืออยากทานผักทีละเยอะๆก็ตัวนี้เลยนะครับสามารถทานได้เป็นผงผักห้าสียี่สิบชนิดบวก บวกวูฟเฟียนะครับสูตรเฉพาะเดือนนี้นะที่บวกวูฟเฟียสูตรเฉพาะเดือนนี้แล้วก็น้ำหนักเพิ่มด้วยใช่ไหมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม <coughs> นะครับอ่ะตัวต่อไปที่อยากแนะนำคือขิง ขิงทองนะครับเป็นขิง ที่ไม่ได้เหมือนน้ำขิงทั่วไปอันนี้เป็นเนื้อขิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปอกเปลือกสะอาดล้างน้ำแล้วก็ทำเป็นผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชง ชงได้แช่น้ำร้อนก็ได้แช่น้ำร้อนก็คือจะกลายเป็นน้ำขิงที่มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ดีมากอเนกประสงค์มากแล้วก็ใครทานก็จะต้องว้าวนะครับขิงก็เกี่ยวกับไขมันความดันเบาหวานนะครับ เอ่อหยิบทุกตัวอันนี้ผงใบหม่อนอันนี้คือกรีนทีชาเขียวนี่คือชาเขียวนะครับชาเขียว ชาเขียวเขาเรียกชาเขียวใบหม่อนถ้าใครกำลังฮิตชาเขียวตอนนี้ก็ตัวนี้เลยนะครับจะได้เกี่ยวกับใบหม่อนช่วยเรื่องอะไรครับเรื่องอัลไซเมอร์ใบหม่อนนี่เป็น king of sugar control เลยใครเป็นเบาหวานทานตัวนี้จบเลยนะครับหนึ่งกระปุกเนี่ยทานได้สองเดือนเลยไม่กี่ห้าร้อยกว่าบาทไหม
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
อันนี้ถ้าเป็นเบาหวานทานตัวนี้เลยนะครับถ้าเป็นเบาหวานทานตัวนี้เลย อันนี้ celery ผงนะผมโชว์ให้ดูแต่ละตัวนี่ celery ผงนะครับ celery ก็เกี่ยวกับขับล้างสารพิษ นะครับ มีอะไรอีกผมไปเร็วๆหน่อยบรอกโคลีผงอ่ะบรอกโคลีผงก็ตอนนี้ก็ Sun for a Friend เนาะเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับ พี เอ็ม นะครับแล้วก็นักกีฬาส่วนมากก็จะซื้อไปใส่เวย์โปรตีนทานกันนะครับเป็น superfood อันนี้เป็นไฟเบอร์ผักห้าตัวสำหรับดีท็อกซ์ชื่อ Vtox นะครับอันนี้ราคา
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสามสิบเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟละประมาณยี่สิบบาทอ่าเป็นผัก pure ทำจากกระเจี๊ยบเขียวกล้วยดิบนะครับหน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลีแล้วก็ใบเตยชงออกมาเนี่ยก็จะคล้ายวุ้นใบเตย อ่าชงเสร็จปุ๊บต้องรีบดื่มนะนะครับ อ่าแนะนำอีกตัวหนึ่งนี่ที่ผมพูดเมื่อกี้เลยหน่อไม้ฝรั่ง ตัวนี้ชงมามันจะคล้ายๆชาเขียวมัทฉะ หนึ่งกระปุกเนี่ยชงได้สามสิบแก้วตัวนี้เป็น superfood ที่ถือว่าเป็น best of the world นะครับ ดีที่สุดเลยคือได้ได้หมดเลยต้านมะเร็งเบาหวานกระดูกผิวผมเล็บสมองอ่อนเยาว์นี่คือครบเครื่องนะครับอ่ะผมเรียงขึ้นไปเรื่อยๆ หมดจากกลุ่มผักแล้วเนี่ยนะครับก็มีตัวที่คนถามมาเยอะนะครับผมว่าลูกเพจหลายคนบอกพี่เบสไม่พูดเรื่องนี้เหรอกระเจี๊ยบเขียวกล้วยดิบนี่ คู่นี้กระเจี๊ยบเขียวนะครับใครใครชอบความเป็นวุ้นๆนะกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยเป็น superfood อันดับสองของโลกนะครับแต่ญี่ปุ่นถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะเขาชอบมากเลยนะมันมีประโยชน์เยอะมากแล้วก็เป็นคอลลาเจนธรรมชาติขับถ่ายเป็นไบโอติกด้วยนะครับแต่ผมชอบแนะนำให้ทานคู่กับกล้วยผงของผมคือไอ้กล้วยผงเนี่ยพอมันเป็นนาโนอะครับมันจะชงแล้วเหมือนนมกล้วยใช้คู่กัน นะครับมันจะสามารถรักษากรดไหลย้อนได้แบบหายขาด นะครับอ่ะราคาต่างๆพวกกล้วยดิบเท่าไหร่
กล้วยดิบห้าร้อยสี่
กล้วยดิบห้าร้อยสี่สิบบาทนะครับพวกนี้ก็คือร้อยกรัมนะครับสามสิบเซิร์ฟนะครับเท่ากับกล้วยประมาณ ร้อยห้าสิบลูกทำจากกล้วยร้อยห้าสิบลูกนะครับกระเจี๊ยบเขียวนี่คือหนึ่งช้อนเท่ากับประมาณห้าถึงเจ็ดฝักนะครับเจ็ด สามนี่สองร้อยสิบฝักตัวนี้นะครับเนี่ยเราคำนวณง่ายๆสองร้อยสิบฝัก นี่กี่บาท
ห้า
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับสินค้าส่วนมากของเราจะมีห้าร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับแล้วก็เก้าร้อยเก้าสิบอ่ะทีนี้มาดูกลุ่มโปรตีนบ้างเราไปดูโปรตีนราคาประหยัดสุดก่อนของเรานั่นคือ soy protein ที่ทำจาก soy protein ผสมถั่วเหลืองตัวนี้โคตรดีตัวนี้โคตรดีเลยมันคือถั่วเหลืองต้มอะครับ มันคือโปรตีนถั่วเหลืองอะครับแล้วผสมใบเตยอินทรีย์นะครับจากจากบ้านพี่มงคลพี่มงคลเป็นเกษตรกรอินปลูกเกษตรอินทรีย์แบบระดับประเทศ อยู่อ่าห่างจากโรงงานประมาณสามสิบโลแกมีใบเตยอินทรีย์ที่โคตรหอมโคตรดีไปโขของของโคตรดี ผสมกับผงถั่วเหลืองนะครับชงมาเป็นน้ำเหมือนนมน้ำเต้าหู้ใบเตยซื้อในตลาดแต่เข้มข้นมากคุณสามารถเอาผงเนี้ยชงกินเลยก็ได้น้ำร้อนนะฮะหรือคุณเอาไปต้มอีกมันจะโอ้ถ้าเกิดคุณต้มนะมันจะยิ่งมันขึ้นเรื่อยๆนะคุณอันนี้ดีมากราคาหนึ่งกระปุกชงได้ประมาณสามสิบ
สามสิบเกือบเกือบเกือบสามสิบค่ะแล้วแต่
สามสิบแก้วคุณรู้ไหมครับกี่บาท สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับนี่นี่แค่สองร้อยกระปุกนึงเนี่ยสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับเป็นอ่าโปรตีนถั่วเหลืองผสมใบเตยอินทรีย์หอมหอมมากคุณคุณถ้าคุณตักสักสองช้อนใส่น้ำร้อนต้มหลังบ้านนะหอมทั่วบ้านเลยตัวนี้นะครับอันนี้มีจำนวนจำกัดของผลิตได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็น best seller ของ TikTok อ่ะทีนี้ตัวนี้เป็นขวัญใจของคนรักโปรตีน คือคนรักโปรตีนเนี่ยจะมีสองสายสายแบบเคมีก็คือกินพวกสกัด isolate concentrate ซึ่งอันนั้นจะเป็นสายนักกีฬานะครับที่เขาต้องการโปรตีนแบบด่วนๆไวๆยังยังยังไม่ค่อยกังวลเรื่องตับไตเท่าไหร่แต่ถ้าคุณกังวลเรื่องตับไตไส้พุงแล้วเนี่ยอันนี้คือ โปรตีนถั่วลันเตาสีทอง เป็น whole grain protein whole grain protein คืออะไร whole grain protein คือโปรตีนบดจากถั่วทั้งเมล็ดครับไม่มีการสกัดผ่านเคมี เหมือนคุณปั่นถั่วทานนะครับตัวนี้กระปุกละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ทานได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แก้วให้โปรตีนสูงหนึ่ง หนึ่งช้อนโปรตีนสิบเก้าคุณสามารถ double ช้อนได้ก็คือสามสิบแปด นะครับแต่จริงๆแล้วช้อนเดียวก็ก็โอ้โหก็เต็มเหนียวแล้วนะนะครับอ่ะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งเป็นโปรตีนลดน้ำหนักตัวนี้ทำจากธัญพืชสี่ตัวสูตรนี้มาจาก ผู้เชี่ยวชาญเลยนะเป็นใช้โปรตีนถั่วลันเตาสีทองครับแต่เคล็ดลับของมันคือมันใส่ผงมันแก้วกับข้าวโพดซึ่งไอ้สองตัวนี้นะมันทำให้คุณผอมโคตรเร็ว นะครับเขาเรียกโปรตีนลีน อันนี้ก็ไม่ไม่ปรุงแต่งนะฮะมันก็เป็นธัญพืชที่มีความอร่อยจากจากมันแก้วกับข้าวโพดจะหอมๆเนาะแล้วก็มีถั่วขาวนิดนึงนะครับถั่วขาวเนี่ยมันช่วยตัดไขมันในในในลำไส้แล้วก็ตับออกซึ่งยิ่งกินยิ่งผอมแล้วก็มันแก้วเนี่ยกินแล้วฉี่บ่อย แต่มันทำให้คุณไม่บวมนะครับ นี่คือสินค้าทั้งหมดเลยที่อยากจะพูดวันนี้นะครับชอบตัวไหน ชอบตัวไหนก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับอ่าก็มีโปรโมชั่นตามเทศกาลต่างๆนะครับวันนี้พี่เบสก็อยากจะมาแนะนำประมาณนี้อ่ะมาดูอีกอันนึงอย่าเพิ่ง มี Certify ใช่ไหมบางคนถามเอ้แล้วมี Certify ไหมขอขอกินน้ำผักหน่อย นะครับมี อร่อยนะผมกินแบบกินวันหนึ่งกินได้เยอะมากวันหนึ่งผมกินเยอะมากแล้วก็ที่บ้านก็กินเยอะนะครับรีดให้ดูกันเลยนะเนี่ย นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำผัก แบบนี้เลยนะครับ เอออันนี้ก็ได้ อ่ะ โรงงานนะครับก็เป็นโรงงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับระดับสูงเลยทางการแพทย์นะครับ นะเลื่อนไปต่อก็ได้ครับก็จะมี Certify ต่างๆมีฮาลาลมีอย.มีทุกอย่างเลยแล้วก็อันนี้เป็นเกียรติยศชื่อเสียงที่ เอ่อ ไปประกวดปีสองสิบคือเนื่องจากว่านิตยสารชีวจิตเนี่ยเขาเขาชอบอาหาร healthy ที่มันแบบไม่ปรุงไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ยเด้อไหมแบบโคตร clean อ่ะเขาก็เห็นสินค้าเราบอกว่าส่งไปประกวดสิไม่แต่ว่าไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะส่งไปเกือบเกือบสี่ร้อยบริษัท ปีนั้นเป็นประวัติการครับกวาดไปเลยครับสี่รางวัลนะครับ ได้ได้ กูรูพิกกูรูพิกก็คือคุณหมอเลือก นะครับแล้วก็ leader leader vote คือลูกค้าเลือกนะครับวันปีนั้นได้รางวัลเยอะมาก แล้วก็อันนี้ก็เป็น Certify ที่ให้เห็นว่าเออเรามี คิว ซี มีห้องแลบนะครับเป็นสินค้าไทย ที่เราบอกว่าเป็น Original Thailand ที่เป็น World Class จริงๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราไม่ได้มาอวดอ้างโรงงานแต่ผมอยากจะให้คุณมั่นใจว่าสินค้าเรานะครับ ดีที่สุดเท่าที่ จะทำได้จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสินค้าไม่กี่แบรนด์ในเมืองไทยที่แพทย์หยิบให้มือคนไข้ ลูกหยิบให้มือให้แม่ทาน แม่หยิบให้ลูกทาน หลานหยิบให้ปู่ย่าทาน ซื้อให้เป็นของขวัญสุขภาพกัน ตลอดระยะเวลา เจ็ดแปด ปีเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราภูมิใจนะครับ แล้วก็นี่แหละ นี่แหละคือ ยูสมายนะครับ เป็นผงผักและธัญพืชเพียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังยึดมั่นอยู่ในหลักการว่า ผมว่ามีคนต้องการธรรมชาติ ผมว่ามีคนต้องการทานผักเพียวที่ไม่มีการปรุงแต่ง ผมว่า โลกยังต้องการ แบบนี้อยู่ แล้วก็จริงๆด้วยนะครับ เจ็ดแปด ปีเนี่ยเราโตต่อเนื่องมาก เพราะว่าลูกค้าเริ่มหันมาทานแบบนี้นะครับอ่ะส่วนลูกค้าใหม่ๆนะครับ ถ้าเกิดใครทานแบบ เอ๊ะกลัวว่ากลิ่นมันจะแรง กลิ่นไม่กลิ่นไม่แรงนะครับ กลิ่นมันกลิ่นกลิ่นเหมือนผัก กลิ่นก็คือมันคือผัก มันคือผักสดเป็นผง นึกภาพตาม ถ้า celery ก็กลิ่น celery ถ้าแครอทก็กลิ่นแครอท ถ้าถ้าเป็นถั่วก็กลิ่นถั่ว ก็คือมันคือมันคือของมันคือผักสดนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนรูปร่างมัน ทีนี้บางคนบอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดพี่พี่พี่ไม่ค่อยชอบกินผัก พี่กินยังไง มีรูปไหมมีใส่นม เป็นเอาคุณเอาใส่นม ใส่นมนมโอ๊ตนมโอ๊ตนี่ดีมากเลยนะครับ ใส่นมทาน ใส่นมทานได้นะครับ เอ่อ ให้ดูรูปผงหน่อยหนึ่ง อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยชุดเนี้ยชุดเนี้ยทั้งหมดเลยเนี่ยไล่ไปให้ดูก็ได้อ่าครับ อ่ะอันนี้เป็นผงนะครับ ละเอียดมากนะครับ แล้วก็ในนี้ในห้องแลบ มายังมายังมายังอ่ะนะครับ ก็จะให้เดี๋ยวจะให้ดูรูปผงกับรูปห้องห้องที่การทำทำผงนะครับ